สวัสดีครับวันนี้ผม Mr.Aramboi กับเกม Balatro อี พี ที่ สิบหก กันแล้วนะครับ เมื่อวานเราเล่น challenge ไปแล้วเนาะ challenge แรกเป็น challenge ไข่ห้าฟอง วันนี้เราจะมาเล่น challenge ที่ชื่อว่า ห้า นาทีในเมืองนะครับอ่ะผมจะให้โจ๊กเกอร์เรามาส่งใบโจ๊กเกอร์ใบแรกจะอธิบายว่าถ้าเราเล่นการ์ดที่เป็นการ์ดตัวเลขไม่ใช่การ์ด face นะครับ มันจะบวกหนึ่ง multi ให้เรา แต่ถ้าเราเล่นการ์ด face เมื่อไหร่มันจะ reset นะครับ แล้วก็นี้มันจะข้ามช็อตของการเรียงให้เรานะครับ ก็คือแทนที่เราจะเรียงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราจะสามารถเรียงข้ามได้หนึ่ง step นะครับอ่าฮะเป็น deck ปกติเอยเป็นกฎปกติ ไม่มีอะไรให้ โอ้แล้วพี่ให้รถเมย์มา แต่พี่ให้การ์ดหน้ามา <laughs> โอ้โห พี่ให้การ์ดหน้ามาอย่างนี้เหรอแล้วก็ต้องทิ้งใช่ไหมคือคือเอามาทิ้งใช่ไหมเอาเป็นอุปสรรคใช่ไหมได้อ่ะลองดูปะไปเลยแล้วกันนะครับ มาครับ อืมไปเล่นเลยไม่ต้องเล่นไม่ต้องคิดเยอะหรอกลองดูดิจะเป็นยังไง นี่ไงเนี่ยเล่นเลยเลยเล่นได้เลยเนี่ยเออ ก็เล่นได้เลย แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ แล้วการ์ดหน้าก็ทิ้งให้หมด หลักการเล่นน่าจะมีแค่นี้ แต่มันก็ให้หน้ามาเยอะเกิน เฟสหกสี่ยี่สี่โอ้โหให้มายี่สี่ให้มาครึ่งครึ่งอ่ะ ให้อย่างเยอะเอ่อ hand ก็ดีนะ เอาตังค์ไปซื้อ hand เลยเหรอ ก็ได้นะ เพราะโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์มันเก่งอยู่ตอนเนี้ย ตังค์ไปซื้อ hand เลยก็ได้ ปัญหาคือนั่นไง เนี่ย มันต้องทิ้งอ่ะเอ๊ะเอ๊ะปะน่าจะผ่านนะ คือเราห้ามเล่นการ์ดหน้าทิ้งให้หมดเลย ห้าหกห้าเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ stage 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 มันขึ้นง่ายอยู่เนาะแต่ว่าปัญหาคือต้องหาพวกทำลายทำลายการ์ดหน้าทิ้งให้หมดมันเยอะเกิน อืม เพื่อความอยู่รอด stage ปะจริงๆถ้าการ์ดถ้าการ์ดมันขึ้นมาดีๆมันก็เล่นได้ อันนี้ทิ้งไปครับ เออไม่ได้อะทิ้งต่อ สี่ห้าเจ็ดแปดสิบ stage ปะคือรถเมล์นี่สำคัญมาก ห้ามเล่นการ์ด face เลยแม้แต่ครั้งเดียว ก็ห้าสิบห้าสิบนะโอกาสอ่ะ เอ่อ เปิดแพ็คต่อดีกว่า อัพ stat ครับเล่นง่ายสุดแล้วแล้วก็ไปต่อครับ hand size ไม่เอา hand size มันได้ตาเดียว ห้ามเล่นหน้าสี่ห้าหกแปดเก้า อ่ะผ่านเลยครั้งเดียว ตอนนี้บวกห้า การ์ด face ออกมาได้เล่นได้ สิบห้าอันนี้อยากเล่นนะแต่ว่า คือคือเล่นมากี่ภาคกี่ภาคก็คือ <laughs> หนึ่งในหกนี่เหมือนหกในหกอ่ะคือแตกตลอดเวลา แตกตลอดไป เดี๋ยวขอทิ้งก่อนเล่นเลยก็ได้เล่นเลยก็ได้ ไม่ใช่มึงเล่นอย่างนี้ เออ เล่นผิดแตกนะ ว้าว อ่า ต้องการทิ้งไงดิ หกเจ็ดแปด สี่หกเจ็ดแปดสิบ ไม่ยากไม่ยากยังไม่ยากอยู่ เพราะวันนี้ช่วยเราไว้ไง อ่ะสิบบาท สิบบาทเปิดแพ็คครับขอแพ็คดีๆครับ เปลี่ยนไม่ได้งั้นเอาโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เพิ่มก็ได้ เปิดแพ็คเฮ้ยได้โจ๊กเกอร์เปิดแพ็คมันเปิดเลย ไม่ได้เนาะงั้นเอาฝัด เอาฝัดได้เล่นฝัด เอามาก่อนครับ ไปต่อเลยว่ะ เล่นห้าการ์ดเสมอ สี่ห้า อืม ทิ้ง สี่ห้าโอ้ มันขาดใบหนึ่งอะ มันก็พอเล่นได้อะถ้าถ้าเล่นอะ เจ็ดไปไหนวะ มันมันเลี้ยงไม่ได้ อืมเอาวะ มันเลี้ยงไม่ได้อะ ชอบอะชอบมากเลย มันนับปะวะ มันรู้สึกว่ามันไม่นับคะแนนใช่ไหม without score น่าจะได้อยู่ โอเค คือมัน มันยากตรงที่ว่าการ์ด face มันเยอะไงยี่สิบสี่ใบ โจ๊กเกอร์นี่เหรอเปิดแพ็คก่อน อืมเอามา ไม่ได้เลยเนาะไม่ได้ขาย ขายซื้ออันนี้ มันจะสร้าง value ให้เราเรื่อยๆยังไม่มีตังค์ซื้อ voucher มันไปต่อครับ โอเคอุ้ยดีทั้งสองใบเลย ถึงเวลาแล้วที่นายต้องไป ห้าหกเจ็ดแปดสิบไป มันได้ร้อยชิปแล้วก็อันนี้ก็โอ้ ดวงดีว่ะ อนาคตสดใส แต่ตัวคูณไม่มีเลย ตัวคูณไม่มีเลยครับ โจ๊กเกอร์สิบบาท แพนิตเคโจ๊กเกอร์ อ่าสิบบาทดีกว่าสิบบาทมันได้เยอะกว่า สิบบาทคือ legend คิดง่ายๆ แพ็คเอา เตดเอา เอาช่องเพิ่มได้ไปเผื่อได้ของดีๆไปเสนอของดีๆมาให้ฉันหน่อย ไม่เอาไปต่อครับ ได้ตังค์ห้าบาทไม่เอาครับไปครับเล่นเองก็ได้สี่ห้าเจ็ดแปดสิบป่ะ สามสิบชิปแบบ easy เจ็ดพันแปด โจ๊กเกอร์ตัวนี้ค่อนข้างดีนะ แต่กลัวมันก๊อปไอ้นี่ไง ถ้าก๊อปถ้าก๊อปไอ้นี่แล้วซวยเลยขายไม่ได้เลย นี่อะไร straight กับตัวสร้างโจ๊กเกอร์สร้างโจ๊กเกอร์ป่ะ นี่ไม่เอาขายครับ ลองดูไหม ถ้าถ้าแตกก็คือแตกเริ่มตามใหม่ โพดำโดน debuff ห้าเจ็ดแปดได้นะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขาดใบหนึ่ง มันทิ้ง สี่ห้าเจ็ด เอ็ด ป่ะ สี่สิบห้าชีพ อย่าเล่นการ์ดหน้าการ์ดหน้าอย่าขึ้นบ่อยแค่นั้นเอง มันก็มีอยู่เท่านั้น เกี่ยวกับตังเกี่ยวกับ poker hand เกี่ยวกับ flush เปิดแพ็คดีกว่า ตังสิบสี่บาทใช่ไหมเอาตัง เปิดแพ็ค ไม่มีอ่ะเอาเป็น เตดฟัด ไม่เอาเอา full house เพื่อปะ ไปต่อดีกว่า ไม่เอาไม่จะเป็นแต่น่าจะเป็นนะ ว้าวทิ้งเลยไม่ต้องคิดเยอะเลย สี่ห้า ไม่ได้มันห่างเกิน ทิ้งเก้าทิ้งสิบทิ้ง อืม หก ไม่มา งั้นทิ้งหมดนี่เลย แปดเก้าอืม อะไรวะ หก เออ ยากจัง ยากจัดจัด ในมือหนึ่งพันโอเคตอนนี้ รอขายรอขายของ สิบบาท ขายอย่าได้อย่าได้ใบนี้ขอใบเดียวอย่าได้ใบนี้ โอเคได้ของดีได้ของดี หกสิบชิป ต้องหาตัวคูณอะหาตัวคูณเพิ่ม หาการ์ดปะ ก็ไปต่อ ไม่เอา ไม่เอาปะ เอาวันนี้เอาสองหมื่นปะจะไหวนะ สองหมื่นถ้าได้ดีๆก็ไหวอะ เรียงยังเรียงแล้วปะรอบแรกน่าจะผ่านปะ ทิ้ง หาห้า ได้แล้ว stage ไม่ยาก เก้าสิบชิปแล้วตอนนี้ใบนี้อาจจะไปได้ในอนาคตเนาะหาตัวคูณเพิ่ม ก็ได้โจ๊กเกอร์ negative มาใบหนึ่ง เอ็ดบอมีเอ็ดดิ เอามาขายเหรอ <laughs> เอามาขายไม่มีเอ็ดนะเด็กเราไม่มีเอ็ดเลยนะ เอามาขายเหรอ ได้สี่บาท เอาไปเปิดแพ็คแล้วกันนะ มันไม่ได้อะไรเลยมาเอ็ด ออกของเพิ่มครับ อุ้ยมาแล้ว คูณหนึ่งจุดห้า เอา ตัวคูณเพิ่ม แล้วเราจะข้ามกันบ่อยๆตอนนี้ต้องเล่นบ่อยๆอันนี้ข้ามบ่อยๆเอ่อโบนัสการ์ดกับ เอาตังค์เพิ่มดีกว่า ไปต่อดีกว่าเนาะ standard pack ไม่อยากเล่นไม่อยากได้ สิบซ้ำปะไปทิ้ง เจ็ดซ้ำอะไรวะมีแต่ของซ้ำ เราจะเราจะซวยเพราะว่า เออคือคือถ้าไม่ได้นี่คือมันจะซวยเพราะการมันจะไม่ขึ้นแล้วนะมันจะขึ้นการ์ดหน้าแล้วนะ อยากได้นี้เพิ่มอ่ะทิ้งการ์ดอ่ะ ปัด เปิดแพ็คฮะเปิดแพ็คหา บอลมีสเตทแล้วเอาฟัดก็ได้ เออ ซื้อมาก็ได้มา บอมีเลย ไปต่อ อันนี้เอา จะได้คูณมันอย่างน้อยเจอบอสเนี่ย เนี่ยเล่นเล่นเนี่ย ทิ้งไปก่อนเลยเนาะ สี่ห้าเจ็ดแปดเก้า สี่ไว้เอาสี่เอาสี่ด้วยเอาสี่ด้วย สิบ แปดเก้าโอเคป่ะใบแรก ไม่น่าผ่านครั้งแรก สองหมื่นกว่า ก็ ตัง เดี๋ยวก็ต้องทำลาย สี่เจ็ดแปดเก้าสิบ ไม่ได้ต้องทิ้ง มันก็ทิ้งเป็นสี่ เจ็ด ไม่เอาทิ้งทิ้งทิ้งหน้าหมด อืมไม่มีทิ้งต่อ ไปได้ละสเตทปะ ตอนนี้คูณสิบแปด คลิปเยอะมากแต่ว่า คลิปเยอะมาก แต่ว่าตัวนั้นไม่มีเลยตัว ไหน stage วะ อัพอัพฝัดถึงเวลห้าเลยนะแล้วไหน stage อะ เพิ่งเวลหก โอ้ โจ๊กเกอร์ดีๆมาเผื่อจะโจคูณเพิ่ม ต้องการทำลายการ์ดอย่างยิ่ง ดับเบิลเทคกับตังเอาทั้งคู่ มันได้ตังคูณสองนะแล้วก็สี่หมื่นห้ามเล่นไทยซ้ำกัน ต้องเก็บไว้เล่นฝัดงั้นก็เล่นสิบเก้าเจ็ดหกห้า ผ่านไหมไข่พันกว่าสบายสบายทั้งนั้นนะ ไข่พันกว่าก็ทิ้ง ห้ามเล่นไทยซ้ำกันไงมันก็เล่นเล่นเล่นแพรไป ก็ทิ้งใบหนึ่ง สี่เหลือกี่ใบสี่เหลือสามใบเก็บไว้ได้ เล่นทูเพห้าทิ้งได้ เก้าทิ้งได้ เล่นแพรไป น่าจะผ่านแล้วนะเออ แล้วก็ได้ห้าสิบบาท แล้วก็ได้นี้คูณสองโอเคเยอะอยู่โคตรเยอะ ตังค์เยอะจะจัด หกสิบสามบาท Emperor ครับ เล่นได้ทั้งคู่ แพ็ค ทำลายไปเลย เดี๋ยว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  เล่นเป็นคลับ ทำลายสองใบป่ะ อยากได้แพ็คเพิ่มมาครับ lucky card กับ flush straight flush เอามาก็ได้ ก็น่าจะไปต่อนะ ไม่มีแล้ว stone ซื้อได้เนี่ย stone อืม ไม่เอา devil เอา stone แทน เอาไปเปลี่ยนในนั่นอุ้ย negative เอาแพ็คไม่เอา เนี่ยเปลี่ยนเป็น stone แล้วก็ทิ้ง ทิ้งสี่ไปเลย ห้าหกเจ็ดแปดไม่มี โอเคได้แล้วได้เรียงอ่ะ แล้วก็ lucky card สัก สองใบ ไม่น่าผ่านนะครั้งแรกอ่ะ หกร้อยหกสิบห้าชิปอย่างเยอะ ผ่านเลยวะเจ็ดหมื่นสามพัน ขอโจ๊กดีๆครับอุ้ยได้เลยโจ๊กเลขโจ๊กเลขขี้ โจ๊กเลขขี้เล่นได้ straight เอา แล้วก็โรยก็เปิดแพ็คซะหน่อย ไม่เอาไม่ดีทั้งคู่ อ่า straight ครับ สองร้อยสี่สิบคูณยี่สิบห้าเยอะอยู่ ปัดอ่ะไม่เอาเอ้ยเอาก็ได้กดผิดกดไปแล้ว อันนี้บวกแปดอันนี้บวกสี่ อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้คูณสามแต่ว่าการบัฟน้อย อุ้ยอันนี้ฟรีอันนี้ตังคูณสองเอา ก็นี้สิบสามอันนี้ฟรีบวกสิบมันติ เอ่อ ไม่ดีไปต่อเลยว่ะ เจ็ดหมื่นไหวป่าวะเจ็ดหมื่น แปดไม่มีใช่ไหมทิ้ง ปะ straight ปะครั้งแรก ผ่านเลยวะเจ็ดหมื่นสองวะ easy จัดจัด เดี๋ยวได้ทำรายการอีกครับ สิบสี่บาทครับ ไม่ดีอ่ะเปิดแพ็คก่อน น่าจะผ่านแบบง่ายๆนะน่าจะผ่านนะคิดว่า ปัดด้วยปะ ก็ hand size นี่ต้องเอานะเพราะว่ามันช่วยเราได้เยอะมาก hand size เนี่ย stat บวกสิบสอง อืม stat บวกสิบสอง ร้อยแปดสิบคลิป อืมร้อยแปดสิบคลิปเลยมันเยอะนี่เอา เอาอันนี้เอาไว้เล่นฝัดอันนี้เอามันตีการ์ดเอา น่าจะไม่ไหวละ ไม่ถึงละพอละเก็บตังค์เลย voucher เอา voucher เพิ่ม ก็ไปต่อ ทิ้ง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  อืม ทิ้งทิ้ง ทิ้ง อันนี้ห้าเก็บไว้ได้ stone ทิ้ง นี่น่าจะได้แล้ว เฮ้ ขอเปลี่ยนไพ่หน่อยเป็นคลับเพื่อเล่นฝัด เราไม่ได้เล่นฝัดหรอกเล่นธรรมดา เนี่ยเพราะมันได้แต้มเยอะกว่า ทำ quest อยู่ทำ quest อยู่ถ้าเล่นถ้ามีขับครบสามสิบใบ ในอะไรนะ ใน deck อะมันจะได้โจ๊กเกอร์ปลดล็อกไง แต่ตอนนี้มีกี่ใบไม่รู้ตอนนี้มี ตอนนี้มีสิบเก้าใบน้อย เอ่อเอ้ยเอา ทิ้งเพิ่มเลยครับ discard ต้องการเพิ่ม เปิดแพ็คดูดิได้อะไรเอ่ย copy card copy card ทำลายห้าถ้าทำลาย สี่ใบนี้ก็ได้เนี่ย <laughs> ลองดูไหม ยี่สิบบาท กับ copy ทำลายดู ไม่แย่นะกลางๆเพราะว่าการ์ด face มันก็น้อยลงแล้ว อืมการ์ด face ก็น้อยลง ก็เพิ่มการ์ดหน้าการ์ดเลขเข้าไปดูดิได้อะไร เก้าเก้าหรือกี่ใบ หกหรือสามใบเก้าสี่ใบ เก้าก็ได้ มันเจ็ดก็ได้เพราะเก้าเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกเดี๋ยวมันแตก เออไม่ได้ไม่เอา ไม่ดีเลย นี่ซื้อมาก่อนไปไปต่อ Disable Joker โอ้โหแล้วตัวเก่งกูไปซัด อืม มันเป็น คือมันเป็นในเนี่ย การเรียง ห้าเป็นหก สี่ห้าหกเจ็ด เก้าโอเคเล่นได้ละ ครั้งแรก มันไม่ได้คูณตัวนี้เลย ได้ห้าหมื่นได้อยู่น่าจะผ่านน่าจะผ่านอันนี้เรียงไม่ได้ เรียงไม่ได้เล่นฝัดได้ ขาดเจ็ดขาดเก้าสี่ห้าหกเจ็ดเก้าขาดเจ็ดเจ็ดมีกี่ใบ เจ็ดไม่มาเจ็ดไม่มาขออีกรอบเจ็ด ใบเดียว โอเคมา โอเคน่าจะพอได้แล้วนะน่าจะผ่านแล้วนะเพราะว่ามันเรียงอะ เฮ้ยเป็นตัวนี้เก่งมาก โทแบ็กนี่คือช่วยเราไว้ได้ผ่านแล้วแล้วก็ผ่านจนได้ challenge นี้ไม่ยาก challenge นี้ไม่ยากไข่ยากกว่าเยอะ ไข่นี้คือต้องจัดการดีๆอันนี้อันนี้ไฮโลจัด ได้ runner มาสองใบเนี่ย มา ไปต่อไปต่อ นี่อะไรอ๋อ การ์ดโจ๊กเกอร์ดีๆจะโผล่มาขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ามีหรือเปล่าโจ๊กเกอร์ดีๆก๊อปปี้การ์ดกับทำลายหนึ่งการ์ด ก๊อปปี้สิบได้ได้อะไร ก๊อปมา ก็ขอใบอื่น สี่สี่ก็ได้สี่ ไปต่อครับ common โจ๊กเกอร์ฟรีเอา hand เอา คูณสามละ ให้ hand เยอะขึ้นทิ้งไปเลย เอมา ไปปะ stage ครั้งที่หนึ่ง ยังไม่น่าผ่านอ่ะ เฮ้แสนห้า แล้วก็ทิ้งไป stage ครั้งที่สอง มันจะผ่านเลยนะ แสนเก้าโอเค นี่ศูนย์บาท stage ใช้สี่ใบไม่ไม่คุ้มอ่ะซื้อนี่ดีกว่า เพราะโจ๊กเกอร์เราดีอยู่แล้ว อ่ะ ผับปะ เปลี่ยนเป็นขับได้กี่ใบแล้วตอนเนี้ย อันนี้ได้ ขับยี่สิบเอ็ดใบขาดเก้าใบโอ้อีกนานเลย สิบ สิบกระจกแล้วกันจะได้แตก ไม่เอาไปต่อ เอาอันนี้เอา อันนี้ทำลายการ์ดห้าใบได้ยี่สิบนี่ โอ้ยการ์ดหน้าการ์ดเฟสเหลือกี่ใบวะเนี่ย การ์ดหน้าเลยยังเยอะ ยี่สิบสามบาท ไม่เอาแล้วเล่นต่อดีกว่า สี่หกเจ็ดแปดเก้า straight flush เอาสี่นี้ ปัญหาคือตอนนี้ดอกมันซ้ำๆกันดีแล้วเราต้องหาวิธีเล่น ไม่น่าผ่านแล้วนะ สี่หกเจ็ดเก้าสิบ ป่ะ อันที่สอง น่าจะผ่านอยู่แหละ สี่ ห้าหก แปดเก้า ป่ะ สามร้อยคลิปอะอย่างเยอะคลิปอย่างเยอะ หกแสนกว่า ทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้งทิ้ง การเรียงไม่มาแล้วเหรอ เก้าใบหนึ่ง สี่ห้าเจ็ดเก้าสิบได้ไหมได้ น่าจะผ่านเลยนะ แล้วกระจกคนไว้ข้างหลังสุดนะ <laughs> แต่นี้เล่นพลาดกระจกคนไว้ข้างหลังสุด ไม่แตกว่ะกระจกไม่แตก นี่โทรแบ็กสามจุดห้า สามจุดสองห้า เยอะอยู่อะโทรแบ็กอะ ไม่ได้เอา straight flush อัพไปบ้าง เอาไปบ้างเอาไปบ้างไม่อัพก็ไม่ได้ ตอนนี้เก้าสี่ใบแปดสามใบเจ็ดเจ็ดใบเอ้ยสิบเจ็ดใบหกกี่ใบหกหรือสามเอาหก เอาหกเพิ่มไว้เพิ่มโอกาส เอ่อ ไม่ดีสักอย่างเลย โตนเหรอเอามา ไป stone การ์ดเลยมึงอะ เอกูไปลดคลับทำไมวะกูทำ quest อยู่ ช่างมัน ก็ทิ้งไปก่อนเดี๋ยวค่อยทำ quest ทีหลังนะ สี่หกเจ็ด เจ็ด ไม่ได้ไม่ครบ สี่หกเจ็ดแปดสิบ ในคลิปนิดเดียว สองแสนเนี่ยน้อยจัง ห้าหกเจ็ดแปดสิบ อันนี้สามสิบสามคูณสามสิบสามเอง อ๋อมันแพ้เพราะขับ debuff ไปเนี่ย เนี่ยขับไปเลย แพ้เพราะว่าขับ debuff แต่เราก็เพิ่มขับไปใน deck เยอะซะด้วย เพมาละ ตีไม่ได้ไม่ครบ ต้องทิ้งต่อ ไม่ครบตายแล้วเนี่ยตายแล้ว เล่นแพ้ไปก่อน แปดหมื่น มันขาดอะไรขาดเจ็ดแปดเก้า ก็เล่น แพ้ไป เล่นแพ้ไป แปดหมื่น โอเคมา ข้ามเก้า สี่ไป ผ่านไหม ไม่ผ่านก็เตะแค่นั้น ระเบิดครับผมโอ้ยได้แค่อาร์สิบ โอเคไม่เป็นไรถือว่าผ่าน challenge แล้วเนาะ โอเคครับไว้เจอกันใหม่กับ challenge หน้าครับแล้วเจอกันครับบุย